ต่อไปเดี๋ยวจะมีคนมาถ่ายห้องน้ำอีกนะเนี่ย
ถ่ายคนสวยแล้วมัน สวัสดีครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล ครับ ตอนนี้ผมมายังบ้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ นี่บ้านใหม่เนี่ย signature อืมครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบ่าวเบียร์ คนรูปหล่อหล่อที่สุดแถวนี้ครับ ผมก็ว่าอายุตัวจริงหล่อกว่าในคลิปนะครับ
มา
นั่นก็น้องดีเดย์นะครับนะ ดีเดย์ ชาแนล
นี่แหละครับเขาบอกว่า
ตื่นเช้า
ในยูทูบเนี่ยเป็นคือเบียร์นี่คือตัวอ้วนหนาบลอเด้แต่เห็นตัวจริงมันแค่ให้
มาเห็นตัวจริงหล่อเลยครับ
มา
คือไผ่พงศธรนี่ไหม
รอเลยนะ รอเลยนะ
หล่อหล่อหล่อ
โอ้นี่ซื้อมาจากมุกดาหารครับ
นี่ก็เจ้าของบ้านนะครับ
ไม่มันเป็นแบบนี้
โอ้เป็นเรื่องแล้ววันนี้
เป็นแบบนี้ไม่รั่ว
นะครับ มาดูด้านข้างครับมุมด้านข้างบ้านของคุณนัท ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวบ้าน อ่า จะมีไฟหลอดไฟเป็นหลอดดาวไลท์ด้านหน้า
โอเค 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 รู้เรื่อง
แถวนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันครับ แต่ผมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณความกว้าง
ไปกับสิ
ความกว้างประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราวัดเมื่อกี้
อ่า สี่ครึ่งกับ สองครึ่งเลยว่ะ
สองเมตรห้าสิบเนาะ
สามครึ่งเลยเนาะสามครึ่งอันนี้สามครึ่งแล้วก็
สามเมตรห้าสิบกับสองเมตรห้าสิบครับ อ่าอัตราส่วน
เนี่ยอาต้ากับสองเมตรให้เบียร์วัดของเรา อาต้าสองเมตร
บ่ถึงบ่ถึงครับบ่ถึง
หมอเบียร์ใส่โทรศัพท์วัดเลยดิ
บ่ถึงครับ
ใส่แอปวัดนะ
โอ้ยมันตัวเอา
หมอ
เสื้อมัน
ประมาณเมตรแปดสิบแล้ว
อ่า ประมาณนี้ครับ
อืม
ส่วนเรื่องรายละเอียดงานก็มีไฟฟ้าห้องน้ำแล้วก็
แมน
ปลั๊กด้านในแล้วก็ติด
แมน
ตู้โหลดเซ็นเตอร์
ใช่
ข้างล่างก็ติดปลั๊กไฟ แล้วก็หลอดไฟแล้วก็ จะมีระเบียงไปด้านฝั่งนู้นนะครับ
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังนะครับเดี๋ยว ช่างก็ตอนนี้ช่างก็ยังอยู่กวนบุญ
แต่มีอะไรใหม่ๆอีกแน่นอน
นะครับมีมีใหม่ๆมาเนี่ยครับ จะต่อจะต่อออกมาด้านนี้นะครับต่อออกมาประมาณกี่เมตรนะเบียร์
อะไรไอ้
ที่ต่อออกมาอีกจักเมตรนะ
ประมาณมีคิดว่าแล้วไหนต่อมาสองเมตรอะมั้ง สองเมตร
สองเมตรมันสั้นโพด
โอ้
ฝนกระซาดแล้วเนาะ
เอาเขาไม่ สามเมตร
เอาสามเมตรเลย
ทั้งสามเมตรอย่างเงี้ยวะดิบ้าน
ฮะ
สองเมตรครึ่งหรอ สามเมตรเดียวเนาะ
สามเมตรพอดีอยู่
ประมาณนี้ง่ายนะดีเนาะ
ครับแน่ๆนะ
สามเมตร
ครับครับ เอาตัวบ้านเป็นหลักมันจะพอดีงามเลยครับ
แมนแมนสามเมตรพอดี
ครับ
เดี๋ยวได้เจอกันตัวในคลิปหน้านะครับผมอ่ะเตรียมตัวซื้อของก่อน
อ่าครับ นี่ก็จะต่อมาตรงนี้นะครับแล้วจะมีหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งส่วน เมนก็ไฟฟ้าจะเป็นคนจัดการนะครับ
พี่นัทจะต่อต่อต่อกี่เมตร
ไปบายมันนะ
นะพี่นัท
ตรงโดนตรงไหนเจ็บตรงนั้น ไปฉีดยา
ก็ห่างมาจากนี้ครับ
อย่าไปยุ่งกับชีวิตเขานะ มันโดนตรงไหนก็ร้องตรงนั้น
ส่วนด้านในเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกที
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอรับตัวโทรศัพท์ก่อนนะสวัสดีค่ะ
น่าจะต่อต่อมากี่เมตรข้างหลังสามป่ะ
ก็น่ะต่อไปถึงนู้นนะคะ
โอ้
มันไม่มีตลับเมตรเลย
วัดโอ้มันดูได้ มันท่าน
นี่ครับรายละเอียดงานแล้วก็ บรรยากาศบ้านพี่นัทนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับ จนกว่าบ้านนี้จะเป็นป่า
นี่หกเมตรโอ้เป็นบ้านยาวเลยทีนี้
<laughs> ตอนที่แรกมันโล่งๆอยู่นะครับเป็นป่าแล้วก็โล่งๆโล่งๆแล้วก็จะกลับเป็นป่าอีกครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ